สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะครับ สำหรับราคาทองคำนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ราคาได้มีการปรับตัวขึ้นจากโซน หนึ่งเก้าสามศูนย์ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ นะครับ ได้ปรับตัวขึ้นมาสู่โซนระดับราคา หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เฟดนะครับได้มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบายนะครับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้อยู่ในระดับ สี่จุดเจ็ดห้า ถึง ห้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็โดยรวมนะครับแนวโน้มนะครับ ถ้าปรับตามคาดการณ์เนี่ยราคาทองคำจะขึ้น ก็อันนี้นะครับเป็นไปตามคาดการณ์ก่อนอันนี้แหละนะครับ ทีนี้แนวโน้มพฤติกรรมราคานะครับสำหรับวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ เมื่อวานนะครับราคาเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นนะครับ เดิมเนี่ยมันจะมีโซนแนวรับอยู่นะครับ ที่ผมได้ให้ไว้ว่า มันเป็นเส้น trend line นะครับ trend line เดิม ซึ่งพอราคา มันกลับลงมาทดสอบนะครับบริเวณเนี้ยหนึ่งเก้าสี่ศูนย์เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นไปต่อนะครับ ซึ่งมันก็มีการปรับตัวขึ้นไปจริงๆนะครับ แต่ว่า เราอาจจะหาโอกาสเทรดได้ยากหน่อยนะครับ เพราะว่า ในส่วนของการเทรดเนี่ย มันจะมีแนวเฝ้าระวังนะครับ ก็คือ หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะครับ ซึ่งราคาเนี่ยมันลงไปไม่ถึง มันลงไปแค่ หนึ่งเก้าสามสี่ เท่านั้นนะครับ แล้วก็ปรับตัวขึ้นนะครับ โดยรวมนะครับ จังหวะการเทรดอาจจะยากนิดนึงนะครับ หรือว่าเราเทรดได้แต่ว่าต้องใช้ความเสี่ยงที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมจะไม่ได้เข้าเทรดจาก ตอนที่ราคามันปรับตัวขึ้นมานะครับ เพราะว่าราคามันไม่ถึงจุดเฝ้ารอนะครับ ทีนี้สำหรับวันนี้นะครับ แนวโน้มจะเป็นยังไงไปดูในกรอบเวลา สี่ ชั่วโมงนะครับ สี่ ชั่วโมงนะครับ ราคาได้ปรับตัวลงมาบริเวณนี้นะครับ ที่ผมบอกว่ามันมีแนวรับสองแนวนะครับ เส้นแดงก็คือเป็นเส้นแนวต้านเก่านะครับ ซึ่งราคาเนี่ยได้เบรกขึ้นไปนะครับ แล้วก็ย่อตัวปรับตัวลงมาทดสอบเมื่อวานนะครับ อีกแนวหนึ่งก็จะเป็นเทรนย่อยบริเวณนี้นะครับ ซึ่งจะมีแนวต้านอยู่เส้นแดงนี้นะครับ พอมันเจอเส้นตัวที่มัน cross กันนะครับ เป็นแนวรับทั้งหมดเนี่ย ราคาก็รับอยู่นะครับ แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นไปตามการประเมินทิศทางของราคานะครับ แต่ทีนี้นิดนึงนะครับ ในจังหวะการเข้าเทรดเนี่ย ราคานะครับ ตอนแรกมันลงมาแถว หนึ่งเก้าสามหก นะครับ ปรับขึ้นไปแถว หนึ่งเก้าสี่ห้า นะฮะ แล้วก็ปรับลงมาครับ แถว หนึ่งเก้าสามสี่ โดยประมาณนะครับ ซึ่งในแผนการเทรดนะครับ ที่ผมได้มองไว้ส่วนตัวนะครับ จะรอให้มันเกิด อาร์ เอส ไอ Divergence นะครับ ก็คือราคาเนี่ยลงมาแถวแถว หนึ่งเก้าสามศูนย์ ลงมานะครับ แล้วก็ตัว อาร์ เอส ไอ นะครับ รอให้ราคาเนี่ยมันกดลงไปนะครับ อาร์ เอส ไอ เนี่ยกดลงไปแถวแถว สามสิบ สี่สิบ นะฮะ ซึ่งมันไม่เกิดขึ้นนะครับ ราคาเนี่ยมันลงมาแค่ หนึ่งเก้าสามสี่ แล้วก็ดีดขึ้นไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในจังหวะที่ผมรอเข้าเทรดนะครับ ก็คือรอราคากดลงมาแถวเนี้ย แล้วก็จะ buy ขึ้นไปนะฮะ มันไม่เกิดขึ้นนะครับ ตั้ง pending ไว้ หนึ่ง เก้าสามศูนย์ ราคาไม่เกี่ยวแล้วก็ปรับขึ้นไปนะครับ เมื่อคืนขึ้นไปถึง หนึ่งเก้าเจ็ดแปด โดยประมาณนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ ผมมองว่าแนวต้านของกรอบเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ อยู่ที่ระดับ หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว supply zone เดิมนะครับ ที่ราคาเนี่ยมัน drop ลงไปเมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ จุดนี้ราคา drop ลงไป โดยทั้งสิ้นเนี่ย ประมาณ ห้าสิบ เหรียญ ราคาเนี่ยกำลังจะกลับขึ้นมาทดสอบตัว supply zone บริเวณนี้นะครับ ส่วนแนวรับของกรอบเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็จะอยู่แถวๆนี้นะครับ แถว หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ลงมานะฮะ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เนี่ยเราก็จะมีตัว demand zone อยู่นะครับ จุดที่ราคาปรับตัวขึ้นมาเมื่อช่วงประมาณตอนตีหนึ่งเมื่อวานนะครับ ทั้งนี้นะครับมันก็ยังมีตัวเส้นแนวรับของเทรนด์นะครับ ก็ผมลากเส้นประสีน้ำเงินนะครับ บริเวณนี้ ลากเชื่อมกับบริเวณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกรอบแนวรับในการทำราคาขึ้นนะครับ ในกรอบ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เราก็จะมีกรอบการเล่นอยู่ในขณะนี้นะครับ ประเมินว่านะครับในวันนี้นะครับ ราคาเนี่ยน่าจะอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนะฮะพยายาม ไต่ขึ้นไปนะครับ ก็ราคาเนี่ยพยายามดันขึ้นไปนะครับ แนวต้านแรก หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับ ก็เรา สำหรับท่านที่เป็นสาย short นะครับ ให้สังเกตพฤติกรรมราคาแถว หนึ่งเก้าแปดห้า เพื่อที่จะ short นะครับ การ short ลงมานะครับ เราก็คงต้องดูนะครับว่าเราจะ short มาแค่แนวรับของมันนะครับ เพราะว่าโดยรวมเนี่ยมันก็ยังมีการดันราคาขึ้นไปอยู่นะครับ ราคาอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ short ลงมา หนึ่งเก้าแปดห้า เนี่ยก็ดูเส้นแนวรับหรือว่าตัว demand zone นะครับ เพื่อจะเป็นจุดแบ่งปิดจุดออกในลักษณะนั้นนะครับสำหรับการ buy นะครับ ก็ให้โฟกัสที่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ลงมานะครับ หรือว่า ตัวเส้นแนวรับเส้นประนะครับ การ buy เนี่ยมองไว้ว่าราคาเนี่ยอาจจะไต่นะครับ อาจจะเกิน หนึ่งเก้าแปดห้า หรือกลับขึ้นไปแถวเกิน สองพัน ได้นะครับ ทีนี้ต้องดูว่าราคาเนี่ยจากปัจจุบันเนี้ยนะครับ มันจะไปทางไหนก่อนนะครับ ถ้าราคามันปรับตัวลงนะฮะ ปรับตัวลงแบบนี้นะฮะ ผมก็ยังมองว่าเราสามารถ buy กลับขึ้นไปได้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ตามเส้นสีแดงเลยนะครับ แต่ว่าถ้าราคานะครับ ปรับตัวขึ้นนะครับ ขึ้นไป หนึ่งเก้าแปดห้า ก่อน ตรงนี้เราสังเกตพฤติกรรมราคานะครับ ว่ามันมีแท่งกลับตัวไหม เป็น bearish engulfing ไหม มี double top หรือว่า head and shoulder ในกรอบเวลาเล็กๆไหมนะครับ เพื่อที่จะ short กลับลงมานะครับ การ short กลับลงมานะครับ เราต้องดูว่าแนวรับมันอยู่ตรงไหนนะครับ จุดแรกนะครับ เราอาจจะดูตัว pivot นะครับ pivot ตอนนี้มันอยู่ประมาณ หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับ แถว หนึ่งเก้าหกศูนย์ เนี่ย ลองสังเกตพฤติกรรมราคา อาจจะทำให้ราคาเนี่ยมันปรับเด้งขึ้นไปต่อได้นะครับ อันนี้สำหรับการ short นะครับ สำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำของเรานะครับ ต้องขอขอบคุณโบรกเกอร์ Eightcap นะครับโบรกเกอร์ที่ได้รับการยอมรับจากเทรดเดอร์กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศทั่วโลกนะครับ ให้บริการในกว่า สิบสาม ประเทศนะครับ เทรดได้ทั้ง เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ และ TradingView นะครับ การส่งคำสั่งของ Eightcap นะครับทำได้รวดเร็วมาก แล้วก็เหมาะสมกับการเทรดทองอย่างยิ่งนะครับ ท่านที่สนใจเกี่ยวกับ โบรกเกอร์ Eightcap นะครับ คลิกที่ลิงก์ที่อยู่ในแคปชั่นของการวิเคราะห์นี้นะครับ คลิกเข้าไปดูรายละเอียดประเภทของบัญชีนะดู spread นะครับ แล้วก็ช่องทางการฝากถอนว่าสะดวกสบายไหมนะครับ แล้วก็ช่องทางการ support นะครับ ซึ่ง support ของไทยเนี่ยก็จะทำงานนะครับ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น แล้วกลับพบกันใหม่ในการวิเคราะห์ครั้งถัดไป สวัสดีครับ